บริตนี่เปิดเลย ว้าว อะไรเนี่ย โอ้โทษทีนะจูลี่ อืม มันดูแปลกๆอะเหมือนมืออะไรสักอย่าง โอ้ มีปุ่มให้กดด้วย หยุดหัวเราะนะจูลี่ ฉันต้องใช้ความคิด โอ้ นี่ไง อมยิ้ม ดูเจ๋งไปเลย ว้าว อร่อยจัง ว้าว บริตนี่กินได้อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลองเหมือนกัน จะเลีย โอ้โดนเข้าจมูกจังๆเลย บริตนี่ไม่ดีเลยนะ ฉันจะเปิดฝาของฉันก็ได้ อะไรกันเนี่ย อีขยะแขยงเหม็นมาก ทำไมกลิ่นถึงเหม็นขนาดนี้ มาจากอมยิ้มเหรอ ไม่ มาจากบลูชีสมันเหมือนของจูลี่อะกินให้หมดเลยนะ ก็ได้ จะรีบกินเดี๋ยวนี้ จะได้ไม่เหม็น จะอ้วก ฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องมาบังคับฉันด้วยนะบริตนี่ จูลี่เธอต้องกินนะ เราอยู่ใน challenge ลืมไปแล้วเหรอ ใช่แล้ว ฉันต้องทำได้ กากาเข้าไว้ โอ้ เธอเอาเข้าปากหมดเลยเหรอ แบบนี้สิเจ๋ง ฉันทนได้แค่ต้องกลืนมันลงไป โอ้ ไม่นะ มีบางอย่างจะออกมา โทษทีนะบริตนี่ บลูชีสอยากมาทักทายเธอนะ ถามจริง มันฝันร้ายชัดๆเลย เหม็นชะมัดอะหายใจไม่ออก เยี่ยม ทีนี้จะได้กินอมยิ้มของบริตนี่แล้ว อืม อร่อย มาสลับฝากันนะ เยี่ยม ทีนี้ก็ปล่อยพร้อมกัน ว้าว น่ารักจังเลย ลิปกลอสกับ sprinkle ส่วนฉันได้เยลลี่ลูกตากับ sprinkle เจ๋งอ่ะ ฉันลองกันนะ อืม ดูสิ มันคือลิปกลอสที่กินได้อ่ะ อร่อยจังเลย
Oh my.
แล้วจะเป็นยังไงถ้าทาที่ริมฝีปาก ว้าว สวยจัง ตอนนี้ฉันมีริมฝีปากเป็นสีฟ้า เยี่ยมไปเลย จูลี่ส่งจุ่มให้เธอนะ ได้เวลาลองพร้อม sprinkle แล้ว มันดูสวยมากๆ และเสียงก็เจ๋งด้วย จูลี่ฟังสิ เจ๋งไปใช่ไหมะ ใช่แล้ว เจ๋งด้วยสนุกจังฮ่า เอาล่ะ สนุกพอแล้ว ทีนี้ได้เวลาลอง เปิดขวดและเทใส่จาน สวยจังเลย ทีนี้มาลองทั้งสองพร้อมกัน จุ่มริมฝีปากใน sprinkle ว้าว จูลี่ดูนี่สิ ริมฝีปากของฉันเป็นสีฟ้าวิบวับ สุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองชิมกัน ว้าว หวานจัง ถูกใจมาก อร่อยจังเลย ทีนี้ก็ตาเธอแล้ว เย้ ฉันอยากลองเยลลี่ลูกตาสุดเจ๋งมากๆ มันดูตลกเลยใช่ไหมะดวงตาสีฟ้าเข้ากับฉันด้วยอะแต่ก่อนอื่นนะ ต้องเท sprinkle ใส่จานโอ้น่ารักจังเลย ทีนี้ก็แค่เหลือจุ่มลูกตาลงไป ดูเจ๋งมาก ฉันอยากกินแล้วล่ะ อืม นุ่มแล้วก็อร่อย ข้างในมีแยมเบอร์รี่ด้วยนะ เยี่ยม ทีนี้มาลองกันว่าในหลอดมีรสชาติยังไง ว้าว มันคือน้ำเชื่อมรสบลูเบอร์รี่ สุดยอด ถูกใจ ดื่มให้หมดเลย อืม อร่อย ฉันพร้อมไปต่อแล้วล่ะ ไปกันเลย เฮ้ย บริตนี่ ฉันเปิดก่อนนะครั้งนี้ ฉันเป็นคนแรก สุดยอดมาเปิดฝากัน อะไรอะโถส้วมเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือโถส้วมกับจุ๊บปะจุ๊บ ข้างในมีผงอะไรสักอย่าง มาลองกัน ว้าว อร่อยจังเลย จุ่มอมยิ้มลงในผงสีฟ้า อืม น่ากินมาก ได้เวลาลองแล้ว ว้าว วิเศษไปเลยอะผงมีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ฉันชอบ จูลี่ขอลองบ้างได้ไหม
No.
ไม่เหรอ อ๋อ ก็ได้ มาดูกันว่าฉันได้อะไร ว้าว มันคือ Juicy Drop เจ๋งอะมีกัมมี่สีฟ้าเล็กๆอยู่ข้างใน ต้องกินคู่กับเจลสีฟ้ารสเปรี้ยวด้วย
Hmm.
ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยมากแน่นอน อืม เปรี้ยวมาก แต่ก็อร่อยด้วยอ่ะ ฉันชอบ โอ้เจ๋ง มันเข้ากันได้ดีกับกัมมี่หวานๆ ต้องลองพร้อมกันแน่นอน โอ้ยน่ารักจังเลย มาลองกันเถอะ อืม เจ๋งไปเลย ฉันอยากกินอีกนะ เปรี้ยวปี๊ดหน้าฉันบูบี้ไปหมดแล้ว สนุกจัง โอ้ต้องการอะไรจูลี่ บีบเจลของเธอให้ฉันนิดนึงได้ไหม จริงปะสุดยอด ขอบคุณนะบริตนี่ เจลรวมกับผงต้องอร่อยมากแน่นอน มาลองกัน ว้าว เปรี้ยวจัง สุดยอด ถูกใจ นี่เป็นขนมที่อร่อยที่สุดเลย นี่บริตนี่มีจิงโจ้อยู่ตรงนั้น ฮะ เธอเชื่อแล้ว เปิดฝาก่อนนะ ว้าว มันคืออมยิ้ม เยี่ยมไปเลย อยากลองแล้วอีอะไรอะมีหนอนอยู่ข้างใน อย่าแย่บริตนี่คงมีความสุขมากสินะ มาดูกันว่าเธอมีอะไรอยู่ใต้ฝา สบายมาก อะไรอะฉันมีระเบิดมือ ฝันร้ายชัดๆเลย มันจะระเบิดแล้ว ทุกคนหลบ เอ๊ะ แล้วเสียงตุ้มไปไหนอะมาลองเช็คระเบิดกัน หวังว่ามันจะไม่ระเบิดใส่มือฉันนะ ทำยังไงดี ลองดึงหมุดดูสิ มันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้ ถ้าพูดถูก ฉันต้องลอง ฉันมือสั่นด้วยความกลัว แล้วเป็นไง มันไม่ระเบิด มันคืออะไรอะอ๋อ มีให้กดตรงนี้ด้วย มาลองกัน ว้าว เปรี้ยว มันคือสเปรย์รสเปรี้ยวอะไม่ใช่ระเบิดเยี่ยมไปเลยฉันชอบแบบนี้ จูลี่เอาอะไร อยากลองงั้นเหรอ ไม่มีทาง เป็นของฉันคนเดียว กินหนอนไปเลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย หมดแล้วอะเร็วมาก งั้นก็ได้ฉันไม่ต้องการมันแล้ว ไอศครีมหนึ่งลูก อะไรอะระเบิดมือมันจะระเบิด เฮ้อแปลกๆนะ ไม่มีเสียง อ๋อ เข้าใจแล้วมันก็แค่สเปรย์ โอ้ย ไอศครีมหล่นใส่หัวฉัน ดูเหมือนว่าต้องทำอีกคน ฉันไม่อยากลองอมยิ้มจริงๆอะมันดูน่าขยะแขยง ก็ได้ ลองสักหน่อย น่ากลัว
Ew.
อืม
Oh my.
อืม อร่อยจังเลยอะอมยิ้มอันนี้ ฉันชอบนะ อืม โอ้อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ ฉันกินลูกกวาดหมดแล้ว มีหนอนอยู่ในปากด้วยขยะขยะเอาออกไปเอาออกไป แล้วหลายที่สุดเลย บริตนี่ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอะ
Please.
เฮ้ย ไม่กิน ฉันไม่อยาก โอ้ก็ได้ ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันมีไอเดียแล้ว บริตนี่ อยากเห็นมายากลไหม ดูนะ ดูให้ดีๆ มีอมยิ้มสองอันใช่ไหม แต่มันจะหายไปในหนึ่ง สอง สาม เป็นไงล่ะ หายไปแล้ว ฉันทำไอศครีมโคนให้ตัวเองอีกครั้ง โอ้ย อมยิ้มมาจากไหนเนี่ย อะไรกัน ทีนี้จะหายไปอีกอันหนึ่ง ดูดีๆนะ เป็นไง หายไปแล้ว ฉันเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ไม่นะ ไอศครีมของฉันพังอีกแล้ว ฉันหมดความอดทนแล้วนะ เก่งจัง โอ้จูลี่นั่นใครอะไหน ข้างหลังฉันเหรอ โอ้ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันเข้าใจว่านี่เป็นของเธอ กินให้อร่อยนะ ส่วนฉันจะเอาหมวกไป ฉันชอบบริตนี่มาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะเป็นคนแรก โอ้ไม่นะ ฉันแพ้ มาดูกันว่าฉันได้อะไร ว้าว มันคือเลโก้ แต่ฉันจะใช้มันทำอะไรอะโห มันทำมาจากช็อกโกแลต อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบเลโก้แบบนี้ เยี่ยม สุดยอด ทีนี้มาลองประกอบแล้วก็กินกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถสร้างปราสาทให้ตัวเองได้ ใช่แล้ว จะสร้างปราสาทที่สวยงามจากเลโก้สีฟ้า แถมเป็นช็อกโกแลตด้วย ไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆจริงเลยใช่ไหมว้าว บริตนี่ สุดยอด หอคอยชิ้นสุดท้าย สิ่งไปเลยฉันทำสำเร็จแล้ว เยี่ยมมาก ถึงแม้รู้สึกว่าจะเสียดายที่ต้องกินนะ แต่ฉันภูมิใจตัวเองจัง นี่จูลี่อย่าแตะต้อง เปิดฝาของเธอดูเสียมีอะไร ได้เลย มันคืออะไรนะ ว้าว มันคือโดริโต้แถมเป็นสีฟ้า ฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน รสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่แกะห่อไม่ได้ มันปิดแน่นมาก โอ้ให้ตาย หล่นออกมาหมดเลย ไม่ตลกเลยนะ ฉันจะรวบรวมทั้งหมดมา และก็ทำหอคอยนาโช มันต้องสุดยอดไปเลย ฉันสามารถกินหอคอยทั้งหมดได้ในครั้งเดียว เป็นไงล่ะเจ๋งเลยใช่ไหมะ แน่นอนไม่มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อน ดูให้ดีๆนะบริตนี่ อีกนิดเดียวใกล้สำเร็จแล้ว อืมฉันกินนาโชได้หมดจริงๆในครั้งเดียว โอ้มีบางอย่างผิดปกติละ ฉันรู้สึกแสบร้อนฮะแต่ทำไมล่ะอ๋อโอ้จูลี่ฉันมีข่าวร้ายนาโชของเธอคือรสเผ็ดนะ เธอจะพ่นไฟแล้วน่ากลัวจังเลย ฉันต้องดับไฟด้วยถังดับเพลิง โอ้เราทำได้ ฉันช่วยเธอไว้ ฮะ จูลี่ หนวดเธอน่ารักจังเลย โอ้ไม่นะปราสาทแสนวิเศษของฉัน มันละลายหมดแล้ว มันเป็นความผิดของเธอจูลี่ จะกินได้ยังไงเนี่ย แต่มันตลกมากเลยนะ ฮะ เอาล่ะเวนส์เดย์ต้องกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น เร็วเข้ารีบกด
Yes!
เลือกได้เยี่ยม เพราะสิ่งที่จะตกใส่เธอก็คือหนอน ฮะ มันเยอะมากๆรับนะ อะไรเนี่ย ฮะ หนอนและก็ดินเหรอ ครูจะทำให้ฉันกลัวได้สิ่งนี้จริงๆเหรอเนี่ย อีนิดหัวเราะอะไร มารู้จักกับหนอนของฉันไว้เพื่อนบ้าน อะ เอามันออกไป ฉันกลัว โอ้ฉันไปโดนปุ่มแล้วก็อีกปุ่มด้วย ขอไม่ใช่หนอนนะ ข่าวดีมันไม่ใช่หนอนแต่มันคือซีเรียลรับนะ ว้าว ฉันได้ซีเรียล ฉันคิดว่าฉันชอบกินในชามมากกว่า เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีซีเรียลเต็มชาม รีบมาลองกัน แต่เธอยังมีปุ่มที่สอง เอานมไปกินกับซีเรียลเลย อะไรอะนมเหรอ มันเข้ากันได้ดีกับซีเรียล แต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้ว นมเยอะมากๆเลย อืม นมแสนอร่อย มื้อเช้าแบบจัดเต็ม เยี่ยม ฉันเข้าใจว่าตอนนี้เป็นตาฉันแล้ว ต้องเลือกปุ่ม งั้นเป็นปุ่มนี้ มีอะไรรอฉันอยู่ อาจเป็นแมงป่องหรือว่าหนอน ครูใหญ่เต็มอะไรมาให้ฉัน อะไรนะ ไม่จริงนะ นี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุดของฉัน อีนูเทลล่าสีชมพู อะไรจะแย่ไปกว่านี้ เป็นสีที่น่าขยะแขยง มีแต่อีนิดที่ถูกใจสิ่งนี้ ครูใหญ่หนูจะจำไว้ ว้าว น่าสนใจ แล้วขนมของฉันล่ะ เร็วเข้า ครูใหญ่รอลงมาเลย อีนิดรอสักครู่นะ อย่ากดปุ่มแรงๆสิ เดี๋ยวครูจะให้เธอเดี๋ยวนี้ มันคือยาสีฟันสีดำทำมาจากถ่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เลวร้ายที่สุดเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องทำความสะอาดเธอใช่ไหม ถูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ฉันไม่ชอบเกมแบบนี้เลยพอแล้วค่ะ ผมพังหมดแล้ว เวนส์เดย์ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว เลือกปุ่มที่เธอชอบที่สุด เลือกให้ดีนะ เยี่ยมมาก ขนนกสีดำกำลังรอเธออยู่ เธอชอบสีดำนี่นะ ให้ตายเถอะ ขนติดตัวฉันไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าเวนส์เดย์หน้าเหมือนไก่ดำเลย ตลกจัง โอ้ ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว ฉันอยากได้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ ได้ไหมนะคะ โอ้ว้าว นี่มันดียิ่งกว่าน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สินะ มันคือลูกกวาดสกิทเทิลสายรุ้ง อร่อยจังเลย น่ากินมาก มีเยอะมากมายถึงใจสุดๆ ฉันอยากกินให้หมดเลย อีนิดได้สกิทเทิลส์งั้นเหรอ เธอมีปุ่มในดวงใจแล้วใช่ไหม อีนิดเธอแพ้ กดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดีครูได้เตรียม Pop It ไว้ให้เธอแล้ว อะไรอะเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ Pop It เหรอ เจ๋งดีแต่พอมันตกใส่หัวไม่เจ๋งเลย เฮ้ย มีอีกอันหนึ่งโอ้ย อีนิดถูก Pop It ทับเหรอ เธอเป็นยังไงบ้าง ฮะ เธอยังรอดอยู่ข่าวร้ายชัดๆเลย ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันต้องเลือกปุ่มแล้ว ฉันต้องการปุ่มนี้ ไม่ ปุ่มนี้แหละ และครั้งนี้มันจะคืออะไร อาจจะเป็นลาวาจากภูเขาไฟ ว้าว มันคือเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉัน และสไลม์สีเขียว เจ๋งสุดๆ ฉันชอบเยลลี่ลูกตามากๆ และตอนนี้ฉันก็หิวด้วย ในที่สุดก็ได้กินแล้ว มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย อีอย่าแยง ครูต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนแรก ครูเลือก อีนิด อีนิดหวัดดีจ้ะได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว เร็วเข้ากล้าหาญไว้มันไม่กัดเธอหรอก เลือกได้ดี และมันคือมาร์ชเมลโล่สีรุ้ง ดูน่ากินมากๆ เอาไปลองเลย อะไรนะ มาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ ว้าว มันทั้งสวยและก็นุ่มนิ่มมากๆ สุดยอด ฉันชอบปุ่มนี้จังเลย เวนส์เดย์เลือกปุ่มได้หรือยัง เร็วเข้า เยี่ยมมาก สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือซอสพริกตาบาสโกสุดเผ็ดสองขวด เธอต้องชอบมันแน่นอน ครูจะเทลงไปแล้วนะ อ๋อตาบาสโกเหรอ นี่คือซอสที่ฉันชอบ ความเผ็ดของมันทำให้ฉันนึกถึงปีศาจในนรก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม นี่คือการลงโทษจริงๆงั้นเหรอเนี่ย พลังพิเศษของฉันมาแล้ว โอ้ นี่เป็นโอกาสในการปิ้งมาร์ชเมลโล่ เวนส์เดย์ทางนี้หน่อยจ้า เย้ ขอบคุณนะ ว้าว อืม อร่อยจังเลย โอ้ เวนส์เดย์ไฟไหม้ต้องรีบดับไฟด่วน เวนส์เดย์คุณจะช่วยเดี๋ยวนี้โอ้ไม่นะ เยี่ยมเลยไม่มีเด็กที่ไหนถูกไฟไหม้ รีบกดปุ่มพวกเธออยากออกไปหรือเปล่าเวนส์เดย์เร็วเข้า เยี่ยมมากเธอกดปุ่มโปรดของครูปุ่มนี้เราต้องทำเค้กในสมุดของครูมีสูตรอย่างละเอียดอยู่ด้วยก่อนอื่นก็เทแป้งลงไป เยี่ยมมากเลย อะไรกันเนี่ย แป้งเยอะไปไหน
Oh my god.
จากนั้นเราต้องเทนมลงไปเล็กน้อยเพื่อให้แป้งฟูและก็อร่อย ฉันเปียกไปหมดแล้วนะ จากนั้นตอกไข่ลงไปด้วย หลายๆฟองแล้วก็ผสมให้เข้ากัน โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมิกเซอร์ หนูเป็นคนนะไม่ใช่ชามแป้งครูจะผสมแป้งจริงๆเหรอ โอ้เธอพูดถูกแล้วไอเดียไม่ดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราต้องตกแต่งงานนี้ครูต้องใช้วิปครีมมากๆวิปครีมฉันชอบ และต่อไป ก็คือ sprinkle หลากสี ดูวิเศษไปเลยเวนส์เดย์เธอดูสดใสขึ้นเยอะ ฉันคิดว่านี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุดเธอมีกลิ่นเหมือนเค้กเลยนะเจ๋งทีนี้เราต้องไปหาอินิดแล้วกดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดีเธอจะได้รับมัสตาร์ดระวังอย่าให้เข้าตานะฮะ ฮะมัสตาร์ดแล้วละฉันเกลียดมันมันไม่อร่อยเลยสักนิดฮะ เยอะเกินไปแล้ว หมดแล้วล่ะจ้ะ
What?
โอ้ อะไรอะว้าวฉันเจอแล้วฉันเจอกุญแจในที่สุดเราจะได้ออกไปจากที่นี่เย้พอดีเลยเยี่ยมเวนส์เดย์ฉันไปเธอเหมือนกัน ขอบคุณนะอินิด ฉันอยากออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้วยินดีด้วยพวกเธอผ่านบทลงโทษทั้งหมดแล้วกลับบ้านได้แล้วเจอกันใหม่นะลาก่อนเราเก่งมากเพื่อนสาวไปกันเถอะ นักเรียนของฉันเก่งจริงๆอาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะขอให้โชคดีนะฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกันโอ้ไม่นะเราเสียเวลาเปล่าเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์แต่เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยละ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย ไอโฟนใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ ไอโฟนจากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น ไอโฟน จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมา เธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับมาเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที ไอโฟน ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมาอ๋อ นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอเธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำมันลงไปในนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย โอ้ใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อยากรู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำแล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าว ข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ อยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้ว ฉันมีความสุข เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย
Hey!
ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะ แต่มันขำมาก เอาล่ะ ทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลย แต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติร้อยเท่า อืม เจ๋งอะ รู้อะไรไหม กล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่ เป็นช็อกโกแลตจริงๆ ฉันก็จะลองเหมือนกัน อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ กล่องฉันโอ้ไม่นะ มันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุด ฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลย เอานี่ไปสิ ลองของฉัน อร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่ มันอร่อยจริงๆด้วย